สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ครับผม ผู้ติดตามช่องรถไถมือสองกับช่างไอซ์ของจริงครับผม วันนี้ครับก็อัปเดตอีกรอบครับผม เป็นรถไถ 3408 นะครับผม ตัวนี้หลังจากไอ คลิปรีวิวเมื่อเช้าครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปหลังจากล้างทำความสะอาดประกอบเสร็จนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็น 3408 DT เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ พวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับ ตัวนี้ก็รถล้างเสร็จก็สภาพสวยครับผมตัวนี้ ยางดี4เส้นครับ สภาพยาง 80%เครื่องเกียร์สวยครับผม ก็จะเป็นคราบตรงนี้ก็เอาไปล้างออกนิดหน่อยลงน้ำยาเอานะครับ เพราะว่าเอามือขัดก็ออกอยู่ครับ ชุดประกอบเกียร์เรียบร้อยครับผมตัวนี้ ระบบไฮดรอลิกดีครับ ยกหางไม่มีร่วงครับ หางยกค้างไว้ไม่มีตกครับ สภาพสวยๆครับผมตัวนี้ 145,000 บาทครับ ส่งฟรีไม่เกิน 200 กิโลแรกส่งฟรีไม่เกิน 100 กิโลแรกนะครับผมต้องขอไปด้วยครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนกองให้ใหม่ครับกองยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนกองให้ใหม่ เบาะประกอบแล้วเมื่อเช้าไม่ได้ประกอบเบาะนะครับผมกับเครื่องเกียร์ก็ถือว่า 90% ครับการันตีให้ครับผมเครื่องเกียร์ 90% นะครับเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังครับ 145,000 บาทนะครับ ดูรถได้ที่อำเภอกระนวนครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็ใครไวใครได้ครับคันนี้ครับผม ครับใครไวใครได้เลยครับสวยๆพร้อมใช้งานครับ สีเครื่องเดิมๆครับ สีเครื่องเดิมนะครับ ไม่เคยทำสีตัวนี้โฟวินทำงานปกติ เครื่องสตาร์ทนิ่มครับตัวนี้ครับ ไม่มีควันขาว เครื่องดีครับผมตัวนี้ 145,000 บาทครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปคันเมื่อเช้าครับผมรีวิวรอบ2ครับ หลังจากล้างทำความสะอาดออกเสร็จนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากดูรีวิวการทำงานก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2หลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จก็ประมาณนี้ครับสวยครับผมสภาพสวย ไฟดันเต็มๆไฟตาแตกหนึ่งข้างออกหนึ่งข้างครับขายตามสภาพครับ ขายตามสภาพ รถไล่กึ่งไล่กึ่งน้ำครับสภาพสวยๆ145,000 บาทครับเบอร์โทรติดต่อ 0612244030 ครับ 0612244030 ครับผม เครื่องนิ่มมากครับตัวนี้ นิ่มเลย ใต้เบาะ ล้างออก เงาวับครับตัวนี้ บอดี้สวย ชุด PTO ทำงาน ท่อนท้ายสวยครับไม่มีเยิ้มนะครับผมตัวนี้ไม่มีเยิ้มก็มีซึมๆบ้างนิดหน่อยก็ตามสภาพไป 145,000 บาทครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ออกไปครับผมกด Subscribe ด้วยครับผมสำหรับรถไถมือสองช่างไอของจริงครับผม ก็ ซื้อจริงส่งจริงครับแล้วแต่ข้อตกลงกับลูกค้ากับคนขายนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบการไลฟ์สดไปเพียงคลิปสั้นๆแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ